ของหวาน
อันนี้ก็
หวาน หวานหวาน หวานมากๆ อันนี้ล่ะ
เปรี้ยว
ยังไง
เป็นสารส้ม อยู่ในโถเยี่ยว
โอ้โห
ก็เปรี้ยวเลย
เปรี้ยวเลยไม่หวานไม่หวานหน่อย
เปรี้ยวเลย เปรี้ยวเลย
แล้วก็วันนี้เป็นวันพระค่ะเจนนี่ปาหนันก็เลยแต่งตัวเข้าวัดนิดนึง เข้าวัดนิดนึง
ก็คือไม่ได้มีแพลนวัดอยู่ในทริปแต่ว่าอยากเข้าก็
อืม วันนี้วันพระ
เดี๋ยวมีเสื้อคลุม
อืมคุมอะไร
ปล่อยอะไร อะอะไรอะอะไรอะ